สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมาแล้วจ้ามาแล้วมนต์สิทธิ์เผยเลขเด็ดเบาๆเท่านี้พอนับถอยหลังอีกไม่กี่วันผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์สายเสี่ยงทายต่างพากันหาเลขเด็ดจำนวนมากบางก็ติดตามจากนักร้องดาราคนดังที่มักจะเคลื่อนไหวเผยเลขเด็ดให้เป็นอีกแนวทางหนึ่งแนวทางการเลือกหลายคนหนึ่งในนั้นก็คือมนต์สิทธิ์คำสร้อยที่ล่าสุดวันที่ 24 มกราคมมนต์สิทธิ์โพสต์ภาพถือลอตเตอรี่หลายใบพร้อมเผยว่าตัดต่อไม่ได้หรอกเอาหัวขึ้นดูเอาเองเลขหน้าซื้อเบาๆเท่านี้พอหอมปากหอมคออย่าซื้อเยอะนะครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้ชอบ 42 50 43 53 และ 129 โปรดใช้วิจารณญาณในการดูการซื้อการเสี่ยงด้วยนะเลขที่คุณมนต์สิทธิ์ซื้อก็คือเลข 42 50 43 53 และ 129 ฟังอีกครั้งนะคะ 42 50 43 53 และ 129 งวดนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ